ค่ะเราจะมาดูวิธีต่ออันแรกกันนะคะอันนี้คือเราต่อไปแล้วให้ดู จะมีล้อสี่ล้อเห็นไหมคะ นี่นะคะฐานฐานจะมีเหมือนกันหมดเราสั่งมากี่ชั้นก็มีตามชิ้นที่เราสั่งเลยค่ะอันนี้คือฐานแรกเราใช้อะไรก็ได้ลงเป็นตัวแรกคือตัวนี้เห็นไหม เราเสร็จปุ๊บเราก็พลิกด้านอันนี้ด้านนี้จะอยู่ข้างบนนะคะด้านนี้นะเห็นไหมอยู่ข้างบนอันนี้อยู่ข้างล่างล้อให้ครบสี่ด้านปุ๊บ แล้วก็ใส่ฝาข้างฝาข้างตัวนี้ตัวนี้ เอาผิวเรียบออกมาข้างนอกผิวด้านที่มันเป็นไม่เรียบอยู่ข้างในเห็นไหมแล้วประกอบขึ้นมาเลยมีกี่ชั้นก็ประกอบตามชั้นที่ได้มาเสร็จปุ๊บเราใส่ฝาข้างเห็นไหมใส่ฝาข้างตรงนี้ ตัวแกนกลางตรงนี้ตัวข้อตรงนี้เส้นตรงนี้ต้องมาข้างหลังนะอ่านี่นี่ฝาหลังส่วนฝาหลังนะคะเห็นไหมฝาหลังจะมีส่วนตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ที่โผล่เข้ามานิดนึงเห็นไหมเห็นไหมปึ๊บเราก็เอาใส่ให้มันตรงล็อกที่เป็นเส้นสองเส้นข้างหลังที่เขาให้มา เสร็จปุ๊บนะคะแล้วก็เอาตัวครอบตัวนี้ ใส่เข้าไปโดยเอาเส้นข้างหลังนี้ที่เป็นสองชิ้นเห็นไหมเอาไว้ด้านหลังอันนี้ข้างหน้าใส่เข้าไปฝาหลังที่มันหลุดไม่ต้องตกใจนะคะมันจะไม่แน่นแหละจนกว่าเราจะใส่ตัวครอบนี้ลงไป มันจะได้กดมันนะคะจริงๆแล้วเหมือนเขาทำให้มันตรงล็อกนะอันนี้จะดูหมดนะประกอบกันนะ เอาใส่ลงไปเลยนะคะเห็นหรือเปล่านี่อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราประกอบนี้ไปเรื่อยๆเลยประกอบไปเรื่อยๆจนเสร็จตีฝาข้างเห็นไหมคะปึ๊บ ไปเรื่อยๆมันจะมีมันจะมีตัวนี้เนี่ยเนี่ยของมันอยู่แล้วใส่เข้าไปเลยฝาเรียบไว้ข้างนอกฝาเรียบไว้ข้างนอก ฝาเรียบนี้ไว้ข้างนอกตัวนี้เอาไว้ข้างใน เห็นป่ะนี่นะคะ ใส่ไปเลย ก็ฝาหลังใส่เหมือนเดิมประกอบนี้จนกว่าจะครบชั้นที่ตัวเองซื้อมาใช่ไหมคะเดี๋ยวมาดูตอนจบอีกที ปึ๊บเห็นไหมครับเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วจะเหลือเหลือข้างบนมองเห็นไหมคะนี่ก็คือฝาบนฝาบนนี้เราก็เอาตรงนี้ขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะ จะมีล็อกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราก็ประกอบเข้าไปเลยครับ เห็นไหมคะคือถ่ายคลิปไปด้วยไปด้วยตัดต่อยังไม่เป็นอยากถ่ายให้ดูเห็นไหมพอเสร็จแล้วเป็นแบบนี้แล้วมันจะมีตรงนี้เหลือไหมเหลือ เหลือมานิดนึงนะคะแล้วเราก็เอามาใส่ในชั้นกัน นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมนี่ก็คือฝาหน้ามัน นี่ แล้วก็สองอันตรงนี้ ให้อยู่ข้างล่างตรงนี้เอาไว้ข้างหลัง เราก็ใส่ไปโหลด เดี๋ยวมันจะมีบล็อกมีเอ่อตัวล็อกของมันอัตโนมัติค่ะถ้าตรงนี้มันไม่หักนะเห็นไหมนี่มันไม่หักมันก็จะอยู่ล็อกที่เขาให้มาไม่รู้เห็นเปล่าล็อกจริงๆ นี่เห็นไหมคะเราก็เอาตรงนี้ใส่ไปเลยแล้วตามขนาดเลยเนี่ยมันจะมีล็อกตรงนี้ล็อกตรงนี้ ล็อกตาม ก็จะมีล็อกตรงนี้ อัตโนมัติเลยอันนี้เราต้องใส่ให้ตรง ขอยกนี้ลงก่อนเลยครับใส่ไปมันก็จะมีรูมาให้เราดูสังเกตดูดีๆกันใส่เข้าไปมันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ พอเราใส่นี้เสร็จใช่ไหมล่ะเราก็เอาไปประกอบ ใส่นี่ก็เป็นตัวกันตกข้างๆ อ่ะจบคลิปก่อนนะคะวันนี้คลิปมันยาวเกินต้องไปตัดต่ออีก มาเดี๋ยวเรามาดูฝาสุดท้ายที่เป็นกุญแจเห็นไหมคะ
วิธีการแก้ไขต่างๆเนี่ยเป็นวิธีการที่เรียกว่าประหลาดครับและสุดท้ายผู้เชื่อซึ่งเป็น
คือของที่เขามาแล้วแต่มันจะได้ไม่แน่นนะจะไม่ตกไปค่ะตอนนี้ดูหมดนิดนึงนี่ไหมมันจะมีกุญแจอยู่นี่ใช่ไหมคะเห็นไหมคะ
ล้านบาท นายไพบุญเวชหรือแก๊งจอมพลังพาผู้เสียหายกว่าสิบคนครับนำเอกสารหลักฐานเข้าไปที่ร้องเรียนต่อกองบังคับการปราบปรามกรณีที่ถูกบุคคลอ้างตัวว่าเป็นพระเทพ
แล้วจะมีตัวนี้ให้เรา ดึงตัวนี้ออกเลย ปึ๊บ นี่กุญแจออกแล้วเอาใส่เหมือนเดิม
มาหลอกให้ทำบุญหลอกให้แก้กรรมโดยอ้างว่าจะทำให้ชีวิตดีขึ้นแต่ถ้าหากไม่ทำก็จะมีอันเป็นไป
โดยเอาตรงนี้ลงเหมือนเดิมเสียบเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมนี่มือบังใช่ไหม
ซึ่งพฤติการพฤติกรรมของแม่เทพรายนี้ครับเขาจะใช้วิธีการคือพูดจาโน้มน้าวให้ผู้เสียหายเนี่ยคล้อยตามในเรื่องที่เป็นปมของชีวิตหลังจากนั้นก็จะชักชวนครับให้ทำแล้วก็แก้กรรมด้วยวิธีการต่างๆอย่างเช่นครับถอดประกันชีวิตจากเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือสามารถซื้อไอเทมของเทพที่แม่เทพเรียก
อ่ะเห็นไหมคะ นี่ อันนี้คือมันยังล็อกอยู่นะ นะ ปึ๊บเราใช้กุญแจเสียบดูนะ เออนี่ก็จะล็อกนะ แล้วก็เอาประกอบใส่ชั้นเลยค่ะแล้วก็เสียบจบ เข้าใจไม่เข้าใจก็ก็ขออภัยด้วยนะคะพอดีถ้าถ่ายใหม่ก็อยากเอามาแชร์ให้ดูกันยังไงก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วถ้าซื้อของอะไรจะมารีวิวให้ดูอีกนะคะ
มีแค่ผมและเทพมังกร อย่างที่คุณผู้ชมเห็น มีแต่เทพแม่เทพเทพเทพเป็นตุ๊กตาคิตตี้เทพมังกรขณะที่ตุ๊กตาเทพที่เป็นผู้ชายครับลักษณะเป็นตัวการ์ตูนคิตตี้ตัวการ์ตูนโดเรมอนมีครั้งหนึ่งแม่เทพเคยอ้างว่ามีแม่ของดาราชื่อดังเข้ามาขอแม่เทพนะครับเพื่อขอบูชาอีกด้วย
นี่ค่ะประกอบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ ชั้นสุดท้าย โอเค นะคะบางทีตอนเสร็จแล้วเมื่อกี้ผิดขั้นตอนนิดนึง
กลุ่มเลขที่บัญชีครับแล้วก็ดูจากประวัติแล้วพบว่ากลุ่มนี้กระบวนการ